ก่อนหน้านั้นอะรถที่แบบสมองเลอะเลือดเลอะ
อ๋อน้องชายบอกไปล้างที่ไร่ พอหลังจากยิงไปแล้วจิตใจมันเปลี่ยนไปเลยครับ พาแฟนเขาขึ้นมารถผมเลยเขาเขากลัวคนเห็นนะแบบไม่รู้ผมก็ไม่รู้เนาะตามประมาทก็ยิงลงข้างทาง
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการเพื่อนข้างในครับ วันนี้โกบอยครัชดำเนินรายการอีกแล้ว วันนี้อยู่ที่เรือนจำกลางเชียงใหม่ครับ ตอนนี้อยู่กับอีกหนึ่งคดีที่มีความน่าสนใจแล้วก็เป็นคดี
คดีฆ่าครับ
คดีฆ่านะครับผม
ผู้อื่นโดยเจตนาและไตร่ตรองครับ
นี่ฆ่าโดยเจตนาและไตร่ตรอง ตอนนี้ผมอยู่กับพี่เป้า
ครับผม
เมื่อกี้นั่งคุยกันบอกว่าผมจะใช้ชื่อสมมุติพี่อะไรดี เขาบอกว่าผมขอพี่เป้าดีกว่า เพราะว่าผมชอบสายันสัญญา สวัสดีครับพี่เป้าครับ
สวัสดีครับผม
พี่เป้าครับเล่าเรื่องเหตุการณ์ของพี่หน่อย คดีฆ่าโดยไตร่ตรองและเจตนา เกิดเรื่องอะไรขึ้นครับของของชีวิตพี่เล่าให้ผมฟังนิด
คือผมไม่ใช่เป็นนักฆ่ามืออาชีพครับเหตุเกิดคือลูกพี่ลูกน้องกันครับเป็นคนไปขอความช่วยเหลือจากน้องชายผมอีกคนหนึ่งครับเขาไปขอความช่วยเหลือว่ามีเพื่อนเขาอ่ะคนที่เขาจ้างวานฆ่าเนี่ยนะครับเขาบอกเป็นเพื่อนเรียนหนังสือรุ่นเดียวกัน
อ่ะ ครับ อ่าฮะ
คนนั้นคือเป็นลูกพี่ลูกน้องผมเหมือนกันทะเลาะตีลูกตีเมียทุกวันกินเหล้าเมายามาเมาเหล้าเจ้าชู้สารพัดอะไรที่เขาจะต้องกล่อมผมให้ลงมือทำนี้ครับ
โอเค ทีนี้เราเท้าความไปเรื่องแรกก่อน ปัจจุบันอายุเท่าไหร่พี่
อายุห้าสิบหกแล้วครับ
เกิดเหตุตอนอายุเท่าไหร่
ตอนอายุสี่สิบแปดเข้าสี่สิบเก้าแล้วครับ
ตอนสี่สิบแปด ตอนนั้นถามหน่อย
ครับผม
ปัจจุบันครอบครัวมีครอบครัวมีอะไรไหมฮะ
มีครอบครัวเรียบร้อยแล้วครับ
มีลูกกี่คน
มีลูกสามคนครับผม
ปัจจุบันลูกสามคนเรียนจบอะไรไหม หรือว่าทำอะไรอยู่
ตอนนี้เรียนจบไปคนหนึ่งแล้วครับคนกำลังเรียนต่ออยู่ม ห้า อยู่ครับ
แล้วภรรยาปัจจุบันนี้
ภรรยาทิ้งหมดแล้วครับ
<laughs> ไม่อยู่แล้ว
<laughs> ไม่อยู่แล้วครับ
มันเกิดเหตุอย่างที่บอกอะมีคนขอมาขอความช่วยเหลือ
ครับผมขอความช่วยเหลือให้ไปทำนี้ครับไม่ดีอย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะครับไปนอนกับผมที่ไร่ไปคุยกันบอกว่าครับคน
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ผู้ผู้ชายครับเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะครับบอก
อ่า
เป็นคนไม่ดีไปช่วยแต่เป็นคนที่เขามาจ้างมาเนี่ยก็เป็นเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันเขาบอกกันเรียนหนังสือรุ่นเดียวกันผมก็ไปนอนคุยกับเขาเรียกตำรวจเขาเคลียร์หมดแล้ว
สนิทสนมขนาดนั้น
เขาคือสนิทกันอยู่ครับเขาผมเลี้ยงเขามาเด็กๆผมก็ยังเลี้ยงเขาอยู่มาอยู่เลย
อ๋อ แปลว่าเขาอายุน้อยกว่าพี่เขามาขอความช่วยเหลือ
เขาอายุน้อยกว่าผม ครับผมว่าเออคนไม่ดีอย่างนี้เนี่ยไปหามือปืนยิงนะห้าพันเขาเอาแล้วห้าหมื่นเขาก็เอาแล้วผมว่าอย่างนี้
เขามาขอให้พี่ฆ่าคนเหรอทำไมลูกพี่ลูกน้องเขาไม่เลือกที่จะฆ่าเองอะ
อ่า เขาเขาเขาจะไปหามือปืนไปหาแล้วน้องชายผมมีคนไปหาให้แล้วไม่ได้ติดต่อไม่ได้
ครับ
เขาบอกเคยอยู่ด้วยกัน
ครับ
สมัยที่เขาอยู่ทุ่งสงน้องชายคนนั้นนะน้องชายผมจริงๆนะ
อ่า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  ครับผม
ตอนนี้เขาติดด้วยกันแต่เขาย้ายไปอยู่พิษโลกแล้วตอนนี้
อันนี้เขาเป็นคู่คดีกับพี่ป่ะ
เป็นคู่คดีกันครับสามคนนี้เขาติดคุกหมดเลย
อ้าวไอคนที่ไอไอ
คนที่นั่นก็ติดคุกเหมือนกัน
คนที
ลูกพี่ลูกน้องผมนะ
่ ลูกพี่ลูกน้องที่ขอความช่วยเหลือนะ
ครับผมติดคุกกัน
อันนั้นก็เป็นคู่คดี
คู่คดีกัน
ติดกันเท่ากันไหม
ไม่เท่าครับ
ของพี่ปัจจุบันพี่โดนติด
ผมผมตลอดชีวิตครับ
ตลอดชีวิตเลยเหรอ
แต่เขาขอลดได้ครับ
ทั้งที่เขาเป็นคู่คดี
เขาเป็นคู่คู่คดีกันเป็นคนจ้างวานด้วยเราไม่สนตอนนี้เรา
อ่ะตอนนั้นเรา เราไม่สนนะเราเรื่องเรา
ไม่สนเรื่องของเราผิดคือผิดครับผมยอมผิดครับผมจะยืนด้วยนี่สว่างจะไม่เดินทางกลางของความมืดครับ ตรงไปตรงมาครับตรงประเด็นครับผมครับ
เออเออ ครับ ครับ เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวขออยากรู้อะไอ้น้องชายนี่ก็โดน
อ่ะอยาก โดนไหมครับ
ตลอดชีวิต
ตลอดชีวิตเลยครับ
โอ้ยเหี้ย สิ่งที่ใหญ่ชีวิตพี่
ครับ
เออต่อ
ถึงตอนที่ว่าผ่านไปสี่ห้าเดือน
ครับ
ไม่ได้ครับหามือปืนยิงไม่ได้
มันต้องมีสาเหตุสินะทำไมเขาถึงอยากฆ่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ยคือตรงนี้แหละ
เออ
ที่เขาเป็นเจ้าชู้เนี่ยผู้หญิงเขาไม่ยอมแค้นไงแล้วเป็นเพื่อนกับน้องชายผมลูกพี่ลูกน้องคนนี้ด้วยเป็น
ครับ อ๋อ
ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเป็นอย่างนี้
ครับ
ได้ดีป่ะผ่านไปห้าเดือนมันไม่ได้เนาะมือปืนเนาะเขาเลยว่าวันนั้นผมก็ตัดสินใจไปก็ไปวะ
อืม พี่มันบ้า
ผมไม่ใช่ผมยอมรับผมบ้าบ้าบินเหมือนกัน
เออบ้าบินอ่ะ
ครับผมก็ตัดสินใจมาวันนั้นผมทำงานอยู่กรุงเทพนู่นก็มาถึงตามเป้าหมายเนาะ
อืม
คือจะมายิงวันนั้นคือเป็นวันศุกร์มาถึงที่วันเสาร์ตอนเช้าตามเป้าหมายคือเขาจะมากับผมมาหาปืนแล้วก็ยิงอะไรเงี้ย
ใครเป็นคนชี้ตัว
ลูกพี่ลูกน้องผมนี่แหละ
อืม
ขี่รถเข้ามาที่ผ่านมาก็บอกบ้านหลังนี้นะคนนี้แหละรู้กันแล้วคือเขาเล่าให้ฟังมามีรูปไปด้วยตอนนั้นอ่ะ
ครับ
พอดีก็บอกว่าวันที่จะมายิงผมผมก็ไปนั่งรอเขาที่บ้านลูกชายตอนนั้นลูกชายผมอยู่กับน้องสาวที่ทุ่งเสลี่ยมนั่นแหละวันนั้นได้ปืนมาแล้ว
ครับ
สถานที่ไม่ได้ยิงผมก็เลยขอดูปืนปืนอะไรมาให้ผมอะปืนเอาลวดมัดมาด้วยเป็นปืนจุดไอ้ลูกขาวๆลูกโม่นะ
เอาลวดมัดทำไม
เอาลวดมัดปืนแล้วต้องหมุนยิงก่อนนะไอ้บอกเนี้ยเป็นคนเหนือเนาะไอ้เอาลวดมัดแล้วยิงอย่างเงี้ย <laughs> มันเฮ้ยมันยิงคนไม่ไม่เอาแล้วอย่างเงี้ย
ก็พี่บอกพี่จะยิงนกอยู่เลย
<laughs> ผมก็เลยเอ้ยถ้าเขายิงตัวเขาใหญ่ด้วย
เหรอคนที่คนที่เป้าหมายเราเนี่ย
โอ้โห เออ ตัวใหญ่เริ่มเลย
เออถ้ายิงไม่โดนนัด
อะไรอย่างเงี้ยเรียบร้อยเลยครับ
เออ
เขาสวนเรามาก็จบครับเป็นงั้นผมเลยตัดสินใจว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าอีกอาทิตย์หนึ่งมาคือมาบอกว่าเป็นช่างแล้วกันก็ไป
เออ เดี๋ยวพี่วางแผนกับเมียคนที่ตาย
กับกับกับน้องชายกับน้องชายลูกพี่ลูกน้องเนี่ยบอกให้เขาวางแผนกับมาเขาจะมาประสานงานอ่ะประสานงานกันเอง
กับเมียไว้เออเมียประสานว่าเป็นช่าง
อ่าให้ผมเป็นช่างอาทิตย์หน้าผมจะมากับน้องชายผม
จะมาทำงาน
จะมาทำงาน
อ่าแล้วจะ
พอมาถึงผมก็ตามเป้าหมายคือเอารถมารับเลยบอกมาเป็นช่างเขาพอผมลงรถปุ๊บผู้หญิงเขาอยู่หน้ารอยกับแฟนเขาลอยแล้วคนนี้จะผมจะไปยิงเขานะอ๋อสวัสดีช่างเหรอที่โทรมาเมื่อเช้าเหรอเขาบอกเงี้ยผมก็เลยโอเคใช่ผมว่าอย่างนี้เนาะรีบพาแฟนเขาขึ้นมารถผมเลยไปแต่เขากลัวคนเห็นหรือเปล่าไม่รู้ผมก็ไม่รู้เนาะขึ้นรถปุ๊บก็ตามที่ผมวางแผนกันไว้อะ
อืมอืมอืม ครับ
อ่าเส้นทางสายเถินทุ่งเสลี่ยมนี่มันเปี่ยวตัวนั้นตามเป้าหมายก็ยิงลงข้างทางจบก็แค่นั้น
แล้วตกลงใช้ปืนอะไรยิง
ใช้ปืนเขาลูกซองให้
เอาเปลี่ยนเป็นลูกซองละ
เป็นลูกซองให้
วินาทีที่ตัดสินใจที่จะยิงเขา
ตัดสินใจพอยิง
วันจะยิงเอาเขาลงไปก่อนหรือว่ายิงในรถหรือยิงไง
ยิงในรถแล้วก็ เลือดเต็มรถเลย
ไอ้
โอ้พอหลังจากยิงไปแล้วจากหน้ามือไปเลยจากกล้าเป็นโอ้โหมันอดหูมากเลย
ทำไมอะพี่ทำไมทำไม
โอ้จิตใจมันเปลี่ยนไปเลยครับ
ยิงคนตายอะเนาะ
โอ้โหใช่ครับ
ถามหน่อยดิ งานนั้นรับเงินเท่าไหร่
น้องเขาให้สองแสนเขาบอกว่าเขาให้สองแสนเขาบอกว่าผมไม่ได้เรียกร้องอะไรนะเขาบอก
สองแสน และรถนั้นเป็นรถใคร
รถของน้องชายผม
แล้วรถวันนั้นเลอะเลือดเอายิงตรงเข้าหัวปะ
ยิงหัวทะลุ ให้ถอยทะลุหน้าผากเลยครับ
ยิงให้ทอยทะลุ
เขาเปิดกระจกออกมาแล้วเขาจับอย่างเงี้ยเขายิงทะลุเข้าไปเลย
ถามจริงพี่
มันมันหายจากโคนมันหายไปกลับหน้ามันเป็นหลังมาเลย
ก่อนหน้านั้นเคยไปยิงใครนะ
ไม่เคยเลยครับ
ชีวิตนี่เคยแบบฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหรืออะไร
ไม่เคยเลยครับ เคยยิงนกเคยยิงอะไรนี่เป็นเรื่องธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืมแล้วทำไมถึงรับงานนี้ไม่เข้าใจ
เคยยิง เพราะว่าใส่ว่าใจผมมันตู้ครับใจกล้าอย่างเงี้ย
พี่มันบ้าที่ผมบอกไงพี่เป้าแล้วอยู่ๆคนเราอ่ะคนมันไม่เคยเห็นหน้าเราไม่รู้แต่อยู่ๆมีคนมาพูดว่าไอ้นี่ไม่ดีไอ้นั่นไม่ดีอยู่ๆแล้วเรารับงาน
<laughs> ประมาณนั้นอ่ะ น้องชายผมเนี่ยลูกพี่ลูกน้องกันเนี่ยบอกความจริงนะก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
วันนั้นเมียเขาก็อยู่ในรถ
เนี่ยเขาอยู่ในร้านไง
ฮะ
อยู่ที่ร้าน
แล้ววันนั้นคือรับให้เอา
ผมไปรับที่ร้านเขาไปร้านที่ร้านเขาเลย
ให้เอาสามีเขามานั่ง
ขึ้นรถครับ
จะไปไหนกัน
ไปยิงเขาเลยครับเอาเขาไปยิง
ไม่ใช่ดิมันต้องมีบอกสามีเขาดิว่าพาไปไหน
โอ้ไปดูช่างตีฝ้าเขาไปเปิดร้านฝ้าอยู่
อ๋อแล้วหลังจากที่ยิงเสร็จเอาศพไปไว้ไหน
โอ้ เอาศพทิ้งลงข้างทางเลยครับข้างทางมันเปี่ยวทิ้งลง
แล้วพี่ไม่คิดหรอว่าเดี๋ยวสุดท้ายไงมันก็ต้องเจอศพอยู่แล้ว
ผมเข้าใจว่าไม่ส่วนแล้วตรงนั้นผมว่าเรื่องตำรวจเขาเคลียร์หมดแล้วผมก็เชื่อน้องผมอย่างเงี้ย
แปลว่าก่อนที่จะยิงเนี่ยไอ้คู่คดีพี่ทั้งสองคนไม่ว่าจะเป็นน้องชายพี่หรือลูกพี่ลูกน้องเนี่ยเขาไปบอกไปหลอกพี่มาว่าเขาเคลียร์กับตำรวจเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับผม เขาเคลียร์เรียบร้อยแล้วเขาไปยิงอย่างเดียว
พี่มีหน้าที่ยิงเดียว
แค่นั้น ยิงอย่างเดียวจบ
ปัจจุบันไอ้สองแสนนั้นได้ใช้เงินไหมเนี่ย
ได้ใช้อยู่ครับ
ใช้ไปไหนอะ
หนึ่งปีผ่านไปถึงเขาจับอ่ะ
อ๋อหนึ่งปีผ่านไปถึงได้จับ
หนึ่งปีครับ ผ่านไปหนึ่งปีเนี่ยเขาจะไปจับ
และรถรถที่โอ้รถฮะ
รถโดนยึดไปแล้ว โดนยึดของน้องผมก็โดนยึดไป
ก่อนหน้านั้นอะรถที่แบบสมองเลอะเลือดเลอะ
อ๋อน้องชายบอกไปล้างที่ไร่ขัดทำความสะอาดก็ใส่ขับได้เหมือนเดิม
รู้สึกยังไงบ้างอาการที่ว่าเราทำกันที่
โอ้ผมรู้สึกว่าถ้าตำรวจมาจับผมยินดีจะไปรับกรรมตรงนี้เลย
แล้ววันนั้นคือสุดท้ายในตอนที่เกมมีเกมยังไงพี่
เขาไปจับผมที่บริษัทครับ
แล้วก็บริษัทอะไรบริษัทของพี่ที่ไปทำงานที่กรุงเทพ
บริษัทของผมที่ที่ผมทำงานที่ครับผมผมยอมรับสารภาพเลยไม่ได้นะ
ผมถามมาเถอะยิงคนเนี่ยแหละพี่นอนหลับบ้างไหมอ่ะ
นอนไม่หลับผมก็ไปทำบุญทำสังฆทานอะไรมันก็ไม่หาย
อืม
นี่แม่ผมมาในคุกเนี่ยผมถึงรู้ว่าคนที่ยิงคนมันเป็นบ้าเป็นอะไรประสาทเสียเป็นเพราะอย่างนี้เอง
ทุกวันนี้อยากรู้ว่าอยู่ในเรือนจำอ่ะไอคนที่พี่ยิงอ่ะมาเข้าฝันอะไรบ้างไหมหรือตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมามีคนมาเข้าฝันไหม
ไม่มีครับแต่มันมีหดหูอยู่ที่ใจของเราเองครับ
สุดท้ายเมียเขาล่ะ
เมียเขาก็สู้คดีเหมือนกันแต่ตัวหลังผมได้ข่าวว่าเขาไปเขาไปโดนจับอยู่ที่ลาวไปค้ายา
เมียเขาก็ไม่ได้ดีนะ
ไม่ดีเลยน้องชายเราก็ไม่ดีโอ้น้องน้องลูกพี่ลูกน้องเราก็ไม่ดีมันมาโกหกเราอะ
ปัจจุบันศาลตัดสินจำคุก
ตลอดชีวิตครับ
ตลอดชีวิต
ผมจำมาได้เจ็ดปีกว่าตัวเนี้ย
เดี๋ยวนี้มันก่อนตลอดชีวิตมันต้องมีประหารบ้าง
ประหารชีวิตครับประหารชีวิตผมเลย
ศาลตัดสินประหารชีวิต
ครับผม
พี่ยอมรับ
ยอมรับครับ
ลดโทษเหลือกึ่งหนึ่งเป็นตลอดชีวิต
ครับผมครับผม
นี่ครับผู้ชมครับการทำอะไรบุ่มบ่ามจริงๆอายุสี่สิบกว่าแล้วมันต้องคิดได้นะพี่นะ
ไม่ผมมันประเภทคึกคะนองอย่างแบบนั้นนะครับผมผมก็ไม่เข้าใจ
ไปโดนตัวไหนพี่ไปโดนตัวไหนมันดีดเข้าเหรอหรือว่าไง
ไม่ได้ผมไม่ได้นะ
เล่นยาไหมถามจริง
ไม่ไม่มีผมไม่ผมทำงานอย่างเดียวครับยาเสพติดผมไม่ยุ่งครับ
พี่รักเพื่อนเกินไปเปล่าครับ
มีส่วนอยู่ครับตรงนี้ครับสงสารน้องว่าเอ๊ะทำไมเขาทำขนาดนี้
อืม ถ้าย้อนเวลาได้ย้อนกลับไปพี่จะเลือกทำอะไรอย่างแรกถ้าสามารถไปแก้ไขในอดีตได้
ถ้าย้อน ผมไม่ทำแน่นอนครับเงินไม่ใช่ปัญหาเลยให้ร้อยล้านพันล้านผมไม่ทำครับ
สุดปัจจุบันเนี่ยลูกอยู่ไหน
อ ลูกอยู่กับพี่สาวพี่สาวผมครับ
ภรรยา แล้วภรรยาอยู่นะ
ภรรยาผมมีแฟนใหม่แล้วครับ
เป็นไงบ้างอะการทำในครั้งนี้สุดท้ายอย่างโกบอยบอกฮะถ้าพวกเรานะถ้าคุณติดนะคุณทำอะไรก่อนคิดคิดได้ดีผู้หญิงนะพี่ มันก็ไปอ่ะ เนาะ
ครับ
พี่เป็นโรคหัวใจปะเนี่ย
ไม่ใช่ครับมันอันอั้นตันใจครับ
เออ
นี่คือวิธีบอบช้ำที่สุดหรอครับ
อืมชีวิตดีกำลังดีตลอดเลยแล้วผมพูดตรงๆนะบั้นปลายชีวิตแล้วต้องมาใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำเนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบ หดหู่มากว่ะพี่
ครับผมถ้าคนอื่นนะก็ได้คนที่อยู่ข้างนอกได้ยินได้ได้ชมผมนะครับอย่าได้ทำอย่างนี้เลยครับพยายามทำจิตใจให้มันเย็นๆลงครับอย่าได้แบบนี้เลย
จริงๆไม่ใช่เรื่องของพี่เลย
ไม่ใช่เลยครับ
ความคึกคะนองยิงคนตายยิงคนเหมือนยิงนกฆ่าคนบาปได้เงินด้วยมันเป็นความคิดที่แบบ
ห่วยมากเลยครับผมโง่มากเลยนะ
โอ้
ว่าง่ายๆโง่มากเลย
ไม่รู้จะพูดยังไงถามหน่อยชีวิตสมัยวัยรุ่นเราเป็นคน
ผมผมเป็นนักมวยครับบ้าบินต่อยมวยผมต่อยมวยเป็นนักมวย
รักเพื่อนแบบไม่มีสาเหตุอะปัจจุบันคู่คดีน้องชายก็ตลอดชีวิต
ก็ น้องชายผม ตลอดชีวิต
คนหนึ่งก็
ก็น้องลูกพี่ลูกน้อง
ตลอดชีวิตแต่
เหลือยี่สิบห้า
เหลือยี่สิบห้าของเรามีสิทธิ์จะได้ออกมาชีวิตเนี่ยหรือว่าเราจะต้องเลือกที่จะตายในนี้
ผมคิดว่าอยากไปตายข้างนอกครับแต่มันสุดวิสัยก็ต้องยอมรับสภาพความเป็นจริงครับอยู่นี่ผมก็สวดมนต์ครับที่ใหญ่ๆคือยอดพระกาฬธรรมจักรพานยักษ์ผมสวดได้หมดครับ
ผมถามอีกเรื่องนึงพี่ปัจจุบันนี้ช่วยเหลืออะไรทางเรือนจำบ้างอะพี่
ทำความดีที่ไม่สร้างปัญหาให้กับเรือนจำครับคืออยู่ในระเบียบวินัยครับมีคนที่ไม่มีญาติผมก็ซื้อของให้เขาบ้างอะไรบ้างช่วยเหลือเขา
พี่บอกกับคนข้างนอกหน่อยถ้าพี่ได้ออกไปพี่อยากจะขอโอกาสคือพี่เป็นตัวแทนของคนข้างในแล้วกันแล้วพี่บอกบอกว่าบอกกับคนข้างนอกว่าถ้าฉันออกไปแล้วฉันได้ออกไปฉันจะไปทำอะไรฉันจะไปแก้ไขอะไรในชีวิต
ครับผม ถ้าผมได้ออกไปผมจะไปทำในสิ่งที่เป็นสิ่งที่มีเป็นประโยชน์ต่อสังคมครับ
อยากไปช่วยเหลือสังคม
อยากช่วยเหลือสังคมครับ
ไม่รู้จะได้ออกเมื่อไหร่
ไม่รู้จะไม่ได้ออกก็ไม่เป็นไรครับเป็นกรรมเป็นเวรของผมก็อยู่ตรงนี้ก็ไม่เป็นไรครับผมยอมรับชะตากรรมชีวิตครับ
พี่เป้า
ครับผม
ผมไม่รู้จะพูดไงคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้วครับ
อยากฝากอะไรถึงภรรยาที่เขาไปจากเราแล้วผมเชื่อด้วยว่าเขาอาจจะได้ดูอยู่
ผมก็ ครับผม
รายการผมขอเป็นตัวแทนให้พี่พูดถึงภรรยาที่เขาจากไปตอนที่พี่ได้เขาอยู่เรือนจำหรือว่าจากไปในตอนไหน
ผมก็อธิษฐานทุกคืนว่าขอให้เขาจงมีแต่ความสุขความเจริญแคล้วคลาดปลอดภัย
เจ็บไหมพี่เนาะ ใจเย็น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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อยๆค่อยๆพูด
ผมก็ให้เขาขอให้เขาแคล้วคลาดปลอดภัยต่อพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงขอให้เขาจงมีแต่ความสุขความเจริญ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมผิดไปแล้ว ผมยอมรับผิดตรงนั้น
ครับ
เขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกสิ่งเป็นสิ่งที่ผมเองถึงเขามีอย่างนั้นผมก็ยินดีที่ขอให้เขามีแต่ความสุขความเจริญครับ
ครับ
ผมยอมรับสภาพของตัวเองครับถ้าได้ออกไปผมก็จะทำสิ่งที่มันดีๆทั้งนั้นนะครับ
ฝากบอกอะไรกับลูกที่คิดว่าเขาในโซเชียลเขาได้ดู YouTube ดูอะไรแน่นอน
พ่อรักลูก จริงกว่าชีวิตของพ่ออีก
ครับ โอ้พี่อย่าร้องไห้ดิ ร้องทำไมอ่ะห้าสิบกว่าแล้ว
โอ้มันซึ้งครับ <laughs> รักลูกยิ่งกว่าชีวิตของพ่ออีก
เออ เออ
พ่อก็ขอให้ลูก จงมีแต่ความสุขความเจริญตั้งใจเรียนนะลูกนะ
โอ้ยเหี้ยปากนะครับก็คนเราเนี่ยสติเอาพี่เนาะ
ใช่ครับสติสำคัญครับผม
พี่เป้าสติสติสำคัญเลยรักเพื่อนได้แต่รักให้ถูกแต่ผมมีความรู้สึกว่าเป้าบ้าบิ่นเกินไปอายุสี่สิบกว่าผมพี่อายุมากกว่าผมนะ
ครับผม
สี่สิบจะห้าสิบแล้วการกระทำแบบนี้เนี่ยกับการที่มาใช้ชีวิตแต่บั้นปลายชีวิตต้องมาอยู่ในสี่เหลี่ยมแคบๆเนี่ยไม่สนุกเอาซะเลย
ครับผม
เนาะอยากให้เป็นอุทาหรณ์เป็นคดีนี้อยากให้เป็นอุทาหรณ์กับทุกคนที่มีความที่รักเพื่อนแล้วขาดสติทำอะไรไม่รู้จักยั้งคิดนะพี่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 เป้าครับ
ครับผมใช่ครับใช่ถูกต้องเลยครับผม
ผมขอบคุณพี่มากเลยที่เอาเรื่องราวของพี่มานำเสนอในวันนี้ทุกคนดูแล้วมันอาจจะมีสติไม่มากก็น้อย
ครับผม ครับผม
นะครับเป็นกำลังใจให้ครับแล้วก็ผมอยากให้พี่สู้แล้วก็วันถ้ามีวันไหนออกมาหรือถ้ามีวันไหนผมมาเชียงใหม่แล้วมีโอกาสได้เข้ามาสัมภาษณ์อีกผมจะมาหาพี่คนแรกเลย
ครับผม ครับผม
ขอบคุณที่ครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับที่รับชมและติดตามหากใครดูผ่านช่องทางใน YouTube นะฮะหรือดูทางผ่านช่องทางของ Facebook ในเพจ KoBoyKrush ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็แชร์ไปให้พี่น้องอยู่ที่สุโขทัยได้ดูด้วยและใครถ้ารู้จักกับลูกทั้งสาม
ครับ
กี่คนสามคน
สามคนครับ
ลูกทั้งสามก็ แท็กไปให้ลูกดูนิดนึงให้เขาดูนิดหนึ่งเพราะว่า แล้วถ้าเกิดพี่ภรรยาอยู่ inbox หาโกบอยหน่อยก็อยากจะบอกความในใจผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้วก็ พี่เขาสำนึกแล้วคอมเมนต์มาให้กำลังใจพี่เขาหน่อยแล้วก็ผมสัญญาเลยว่าผมมีโอกาสมาเชียงใหม่ผมจะมาอ่านทุกคอมเมนต์ให้พี่เป้าฟังขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณครับ
ขอก่อนให้กำลังใจหน่อยโอ้อย่าร้องอย่าร้อง
ครับ
<laughs> โกบอยครัชครับผม